วันนี้เป็นวันดี ขอให้คุณเปิดโชค เปิดลาภ เปิดบารมี เปิดดวงเศรษฐี มหาเศรษฐี วันนี้ขอให้คุณร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย แค่คุณตั้งจิตอธิษฐาน เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบารมี ณ ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำสมบัติของวิรูปักษ์นะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน และคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จทั้งโชคลาภ การงาน การเงิน สุขภาพ ขอให้คุณได้เป็นเศรษฐีใจบุญ เป็นนายทุนใจดี และมีเงินเหลือเก็บไว้สร้างบุญบารมี โดยคำว่า สาธุ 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 อนุโมทามิ แค่นี้คุณก็จะเป็นคนดวงดี และเป็นคนเฮง คนรวย สำเร็จทุกประการ ทั้งการงาน การเงิน และสุขภาพ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวย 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 สาธุ